คนทำกินสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการทำเครื่องดื่มเมนูต่างๆนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำวิธีการชงโอวัลตินภูเขาไฟนะครับแต่ว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นแบบ ธรรมดานะครับไม่ต้องปั่นโอวัลตินนะครับผม โอเคครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเราใช้น้ำร้อนนะฮะ80 ml นะครับ แล้วก็ ใช้โอวัลตินนะฮะ3ช้อนชงครับผม โอเค ชงโอวัลตินให้ละลายแล้วก็เติม ครีมเทียมนะฮะ1ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายอีก1ช้อนโต๊ะนะครับ ใช้นมข้นจืดนมข้นหวานนะฮะอย่างละ20 ml นะครับ และเหมือนเดิมนะฮะเราจะใช้ซอสช็อกโกแลตนะฮะช่วยนิดนึงนะครับประมาณ10 ml ครับ คล้ายๆกับเมนูที่ปั่นนะฮะ เพื่อให้โอวัลตินมีความเข้มข้นของรสชาติมากขึ้นนะครับ ชงส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ครับหลังจากนั้นเราให้เราตักน้ำแข็งนะฮะแก้ว18 ออนซ์นะครับ แล้วก็เทโอวัลตินลงไป น้ำแข็งก็หล่นเหมือนเดิม <laughs> โอเคครับ โอวัลตินภูเขาไฟนะครับ เราจะใช้แต่งหน้าเหมือนกับ ตัว โอวัลตินปั่นภูเขาไฟเมื่อวานนี้ที่เราทำคลิปวิดีโอไว้ก่อนหน้านี้นะครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูโอวัลตินภูเขาไฟในเวอร์ชั่นแบบไม่ปั่นนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ลองปรับใช้กันดูนะครับผม ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ผมด้วยนะครับ แนะนำติชมได้นะฮะที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับผม อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นและเมนูอื่นนะครับแล้วก็อย่าลืมกดที่ปุ่มรูปกระดิ่งนะฮะข้างปุ่มติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับที่อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ